สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับมินิโปรเจกต์เรื่องระบบการจัดการร้านหนังสือ Bookstore Management System ไปดูกันเลย ปัญหาและความเป็นมาของระบบเดิม ร้านหนังสือแบบดั้งเดิมมักใช้ระบบ manual เป็นระบบทำงานด้วยมือหรือระบบใช้เอกสารและไฟล์ Excel ในการจัดคำสั่งซื้อและสต็อกสินค้าโดยมีการทำงานดังนี้ ลูกค้าซื้อหนังสือที่ร้านหรือโทรสั่งจอง พนักงานตรวจสอบสต็อกจากเอกสารหรือไฟล์ Excel หากมีสินค้าพนักงานจะออกใบเสร็จด้วยมือหรือใช้โปรแกรมพื้นฐาน ผู้จัดการอัปเดตสต็อกเองเมื่อมีการขายหนังสือ ปัญหาที่เกิดขึ้นจากระบบเดิม การทำงานด้วยระบบ manual ออฟไลน์ทำให้เกิดปัญหาหลักๆ ดังนี้ ความผิดพลาดในการบันทึกข้อมูลเนื่องจากใช้การบันทึกด้วยมือหรือใน Excel จึงเสี่ยงต่อความผิดพลาดในการพิมพ์หรือการคำนวณ การอัปเดตข้อมูลล่าช้า ข้อมูลสต็อกและคำสั่งซื้ออาจไม่ทันสมัย ส่งผลให้เกิดการขายสินค้าที่หมดสต็อก ความซับซ้อนในการทำงานที่ใช้เวลานาน พนักงานที่ต้องทำงานหลายขั้นตอนด้วยตนเอง ทำให้ใช้เวลามากและลดประสิทธิภาพในการบริการลูกค้า การติดตามและรายงานที่ไม่เป็นระบบ การสืบค้นประวัติการสั่งซื้อและการจัดทำรายงานเป็นเรื่องที่ยุ่งยาก และมีโอกาสข้อผิดพลาดสูง เราจึงจัดตั้งระบบใหม่ขึ้นมาดังนี้ครับ คำอธิบาย flowchart แบบดั้งเดิม เริ่มต้นกระบวนการเริ่มต้นเมื่อมีการรับคำสั่งซื้อเข้ามา รับคำสั่งซื้อลูกค้าทำการสั่งซื้อผ่านทางช่องทางต่างๆ เช่นโทรศัพท์หรืออีเมล ตรวจสอบสต็อก พนักงานตรวจสอบว่าสินค้ามีพร้อมจำหน่ายหรือไม่ โดยดูจากเอกสารหรือไฟล์ Excel ตัดสินใจถ้ามีสินค้าพร้อมจำหน่าย ให้ดำเนินการบันทึกคำสั่งซื้อ หรือ Record Order ถ้าไม่มีสินค้าให้แจ้งลูกค้าว่าสินค้าไม่มีหรือหมด บันทึกคำสั่งให้พนักงานบันทึกรายละเอียดคำสั่งซื้อในเอกสารหรือไฟล์ Excel อัปเดตสต็อก หลังจากบันทึกคำสั่งซื้อแล้วพนักงานปรับปรุงจำนวนสต็อกในเอกสาร ออกใบเสร็จ เมื่อสต็อกได้รับการอัปเดตแล้วให้ดำเนินการออกใบเสร็จด้วยมือ สิ้นสุด End เมื่อกระบวนการทั้งหมดเสร็จสิ้นคำสั่งซื้อนั้นจะปิดท้ายด้วยการบันทึกและจัดเก็บเอกสาร และในส่วนของ flowchart ก็จะเป็นอ่าเริ่มต้น start นะครับ แล้วก็รับคำสั่งซื้อด้วย receive order แล้วก็ check in stock แล้วก็ decision นะครับ ก็จะแยกออกมาเป็น สอง อย่าง ก็คือบันทึกคำสั่งซื้อกับอัปเดตสต็อกนะครับ แล้วจากนั้น พออัปเดตสต็อกเสร็จก็จะออกใบเสร็จลงมา แล้วก็สิ้นสุดการทำงานครับ การทำงานของระบบใหม่ร้านหนังสือ ในการวิเคราะห์ระบบกระบวนการทำงานของระบบใหม่ ระบบการจัดการร้านหนังสือ Bookstore Management System ที่พัฒนาใหม่มีการทำงานเป็นดังนี้ ลูกค้าสั่งซื้อหนังสือ ลูกค้าสามารถเลือกซื้อหนังสือและทำการสั่งซื้อผ่านระบบออนไลน์ หรือที่ร้าน ระบบจะทำงานตรวจสอบว่าสินค้ามีอยู่ในสต็อกหรือไม่ ตรวจสอบและจัดการคำสั่งซื้อระบบบันทึกคำสั่ง และส่งข้อมูลไปยังฐานข้อมูล หากสินค้าพร้อม ระบบจะสร้างใบเสร็จ และยืนยันคำสั่งซื้อ หากสินค้าหมด ระบบจะแจ้งเตือนให้ลูกค้าเลือกดำเนินการต่อ อัปเดตสต็อกสินค้าอัตโนมัติ เมื่อมีการสั่งซื้อหรือเพิ่มสินค้า ระบบจะอัปเดตข้อมูลสต็อกแบบเรียลไทม์ ผู้จัดการสามารถตรวจสอบสถานะสินค้าได้ตลอดเวลา เสร็จแล้วสร้างและส่งใบเสร็จอัตโนมัติ ระบบสร้างใบเสร็จในรูปแบบดิจิทัล และส่งให้ลูกค้าทางอีเมลหรือพิมพ์ออกมา ต่อไปเป็นการจัดการทำรายงานการจัดการโดยผู้จัดการ ผู้จัดการสามารถเข้าถึงข้อมูลคำสั่งซื้อสถานะสต็อก และรายงานยอดขายได้ ระบบสามารถสร้างรายงานอัตโนมัติเพื่อช่วยวางแผนในธุรกิจ ความต้องการของระบบใหม่ หนึ่ง ความต้องการเชิงฟังก์ชัน Functional Requirement ลูกค้าสามารถดูรายการสินค้า ค้นหาหนังสือ และสั่งซื้อออนไลน์ ผ่านระบบสามารถบันทึกและการจัดคำสั่งซื้อได้ ระบบอัปเดตสต็อกอัตโนมัติเมื่อมีการซื้อหรือเติมสินค้า ระบบส่งใบเสร็จและสร้างอัตโนมัติ ผู้จัดการสามารถดูรายงานยอดขายและสถานะสินค้าได้ สอง ความต้องการเชิงไม่ใช่ฟังก์ชัน No Functional Requirement ระบบต้องทำงานได้รวดเร็ว และมีความแม่นยำสูง มีระบบรักษาความปลอดภัยของข้อมูลลูกค้าและการชำระเงิน รองรับผู้ใช้งานหลายคนพร้อมกัน สามารถใช้งานได้ผ่านเว็บเบราว์เซอร์ และอุปกรณ์พกพาได้ Context Diagram ของระบบใหม่นะครับ อ่า ลูกค้าจะสั่งซื้อระบบการจัดการร้านหนังสือ แล้วพอเข้าไปสู่ระบบการจัดการร้านหนังสือก็จะสร้างรายงานไปที่ผู้จัดการ ผู้จัดการก็จะอัปเดตสต็อกและจัดคำสั่งซื้อไปที่ระบบการจัดการร้านหนังสือ แล้วระบบก็จะสร้างใบแจ้งหนี้ให้กับลูกค้านะครับ นี่ก็คือ Context Diagram ของทางระบบร้านหนังสือของทางเรา ต่อไปเป็น Data Flow Diagram ของระบบร้านหนังสือนะครับ นี่ก็จะเป็นแผนผังของระบบ Flow Diagram ครับ ต่อไปเราไปฟังคำอธิบายกันเลย Data Flow Diagram นะครับ Customer ตัวแทนของลูกค้าในระบบ Manager ก็คือตัวแทนของผู้จัดการในระบบ Main Process กระบวนการหลักที่ร่วมกันสร้างคำสั่งซื้อตรวจสอบสต็อก อัปเดตสต็อก และออกใบเสร็จครับ เราก็จะทำ Research Order และ Check Stock รับคำสั่งซื้อจาก Customer และตรวจสอบสต็อกสินค้า อัปเดตสต็อก รับข้อมูลจาก พี หนึ่ง หรือ Manager เพื่ออัปเดตสต็อกสินค้า Generate Invoice รับข้อมูลคำสั่งซื้อจาก พี หนึ่ง เพื่อสร้างใบเสร็จและส่งกลับให้ Customer Database ฐานข้อมูลที่ใช้เก็บข้อมูลคำสั่งซื้อและสต็อกสินค้า Order Database เก็บข้อมูลคำสั่งซื้อที่บันทึกเข้ามา Stock Database เก็บข้อมูลสต็อกสินค้าที่อัปเดตแล้วนะครับ นี่ก็คือ Data Dictionary ของระบบร้านหนังสือนะครับ Order ไอ ดี รหัสคำสั่งซื้อ ประเภทข้อมูล Integer ขนาด สิบ หมายเหตุ Primary Key Customer ไอ ดี คือรหัสลูกค้า ประเภทข้อมูล Integer สิบ Foreign Key Customer Name ก็คือชื่อลูกค้า ประเภทข้อมูล วาชา ขนาด หนึ่งร้อย Book ไอ ดี รหัสหนังสือ ประเภทข้อมูล Integer สิบ Foreign Key อ้างอิงจากหนังสือ Book Title ชื่อหนังสือ ประเภทข้อมูล วาชา ขนาด สองร้อยห้าสิบห้า Quantity จำนวนที่สั่งซื้อ Integer ขนาด สาม Total Price ราคารวม ประเภทข้อมูล Decimal ขนาด สิบจุดสอง Order Date วันที่สั่งซื้อ ประเภทข้อมูล Date ขนาดไม่มีครับ Stock Quantity จำนวนสินค้าในสต็อก ขนาด ประเภทข้อมูล Integer ขนาด ห้า Invoice ไอ ดี รหัสใบเสร็จ ประเภทข้อมูล Integer ขนาด สิบ Primary Key Payment Status สถานะการชำระเงิน ประเภทข้อมูล วาชา ขนาด ยี่สิบ Tag Heading Can Strike Manager ไอ ดี รหัสผู้จัดการ ประเภทข้อมูล Integer ขนาด สิบ Foreign Key อ้างอิงผู้จัดการ และนี่ก็คือ Data Dictionary ของระบบร้านหนังสือที่เป็นระบบใหม่นะครับ จัดทำโดย นายวชิรพัฒน์ คงเคล็ด รหัส หกหกสามหนึ่งสองสองศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ